ดอกขจรในสวนตอนนี้ก็เริ่มเลื้อยเต็มค้างแล้วนะคะ ซึ่งดอกขจรหรือดอกสลิดที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนะคะ เป็นไม้เถาเลื้อยสามารถเลื้อยได้ไกลประมาณ 2-5 เมตรเลยนะคะ จะเป็นไม้เถาขนาดเล็กลักษณะกลมเหนียวเป็นสีเขียว เมื่อแก่ไปเถาเขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ จะแตกใบเป็นพุ่ม ก็ขจรจะขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ แล้วก็เพาะเมล็ด จะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย แล้วก็ชอบแสงแดดจัดนะคะ ลักษณะดอกก็จะเป็นช่อนะคะ ซึ่งช่อหนึ่งจะมีดอกย่อยนะคะ อยู่ประมาณ 10-20 ดอก ดอกมีลักษณะสีเขียวอมเหลือง ดอกจะมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกแก่แล้วนะคะ ลักษณะโดยทั่วไปที่เขาเก็บจำหน่ายก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะแบบไม่แก่เกินไปนะคะ ขจรก็จะออกดอกเยอะช่วงหน้าร้อนนะคะ มีนาเมษานี้ก็คือจะเยอะเป็นพิเศษนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกเต็มแล้วนะ ดอกขจรก็รับประทานเป็นผักสดนะคะ สามารถนำไปลวกต้มให้สุกรับประทานร่วมกับน้ำพริก แล้วก็นำไปประกอบอาหารได้หลายเมนู เช่นพวกแกงส้มดอกขจร แกงจืดดอกขจร แล้วก็แกงเลียง ยำดอกขจร ขจรชุบแป้งทอด ขจรผัดน้ำมันหอย แล้วก็ขจรผัดไข่นะคะ ซึ่งดอกขจรเขาจะไม่มีหนวดจับเหมือนตำลึงเหมือนบวบนะคะ เราจึงต้องช่วยจับพันเถาให้เขานะคะ ก็พันเถาให้เขาเลื้อยขึ้นตามค้างที่เราทำนะคะ ซึ่งดอกขจรก็เป็นพืชที่ปลูกง่าย ลงทุนน้อย แล้วก็ปลูกครั้งเดียวก็สามารถเก็บดอกได้นานหลายปีนะคะ ประมาณ 4-5 ปีนะคะ หรืออาจจะนานกว่านั้นอยู่ที่การดูแลของเรานะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถนำไปปลูกได้นะคะ